อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับเกมจากซีรีส์ดังที่กำลังมีภาคต่อนะครับ กับทีมงานยืนยันเกม Warhammer 40K Space Marine 3 กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาครับทางตัวแทนจำหน่าย Focus Entertainment ร่วมกับทีมพัฒนา Saber Interactive ได้ออกแถลงการยืนยันว่าเกม Warhammer 40K Space Marine 3 กำลังอยู่ในการพัฒนา แม้ทีมงานยังไม่ได้พร้อมเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมภาค 3 แต่ทีมงานสัญญาว่าภาคใหม่นี้จะมอบประสบการณ์ที่ดื่มด่ำกว่าเดิม และยังยึดมั่นในจักรวาล Warhammer 40K โดยเน้นเนื้อหาที่ระทึกความโหด และ gameplay ที่น่าตื่นเต้น พร้อมคาดหวังได้ว่าจะมีโหมดเนื้อเรื่อง multiplayer และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะกำหนดมาตรฐานใหม่เกี่ยวกับเกมแอคชั่นมุมมองบุคคลที่ 3 ถึงแม้ว่าจะประกาศทำภาค 3 แล้ว แต่ตอนนี้ทีมงานก็ยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคอนเทนต์ใหม่สำหรับเกม Space Marine 2 เพื่อส่งมอบให้แฟนๆ ต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้านะครับ ใครที่เล่น Space Marine 2 ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่าตอนนี้ตัวเกมมันเป็นยังไงนะครับ เพราะเห็นว่าตัวเกมกระแสดีในช่วงต้น แต่ก็เริ่ม fade หายไปในช่วงหลังนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับยอดขายเกมจากซีรีส์ดังที่คนรู้จักกันดีครับ กับซีรีส์ Final Fantasy ทำยอดขายรวมทุกภาคทะลุ 200 ล้านชุด ส่วนเกมตระกูล Pixel Remaster ขายได้แล้วเกิน 5 ล้านชุดครับ ตอนนี้ครับทีมพัฒนา Square Enix ได้ปล่อยวิดีโอสั้นยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์เกม Final Fantasy สามารถทำยอดขายรวมทุกภาคเกิน 200 ล้านชุดแล้ว นอกจากนี้ทีมงานเผยว่า Final Fantasy Pixel Remaster ที่รวมทุกภาคเนี่ยตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 6 ทำยอดขายได้เกิน 5 ล้านชุด ซึ่งเพิ่มขึ้น 2 ล้านชุด จากสถิติก่อนหน้านี้ ที่เคยเปิดเผยไปตอนเดือนกันยายนปี 2023 เผื่อใครที่ไม่รู้จักนะครับสำหรับ Final Fantasy Pixel Remaster เป็นการนำเกม Final Fantasy ภาคคลาสสิกมา remaster ภาพกราฟิก พร้อมเพิ่มฟีเจอร์การปรับปรุง Quality of Life ทำให้การเล่นสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ภาค Pixel Remaster ภาค 1-6 วางขายแล้วบน PC PS4 Xbox Series Nintendo Switch และก็บนมือถือใน PC Steam มีขายนะครับรวมถึงปัจจุบัน Final Fantasy ยังครองแชมป์เป็นเกมของทางค่าย Square Enix ที่ขายดีที่สุดตลอดกาล และเส้นทางของเกมตระกูลนี้จะไปยังไงต่อ และเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็ขอเล่าข่าวเทคโนโลยีสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ กับทาง Intel ครับแต่งตั้งคุณยิปบูถัน ขึ้นเป็น CEO คนใหม่ หวังพลิกฟื้นบริษัทให้กลับมาเป็นผู้นำด้านชิปอีกครั้งหนึ่ง เมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมาครับทาง Intel เปิดเผยว่าได้แต่งตั้งคุณยิบบูถัน นักลงทุนด้านเทคโนโลยีและผู้บริหารในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่มีประสบการณ์มายาวนาน เป็น CEO คนใหม่หลังจากคุณแพทเกลซิงเกอร์ อดีต CEO ลาออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้นของ Intel พุ่งขึ้นเกือบ 13%นอกเวลาทำการ หลังหุ้นของบริษัทลดลงไปแล้วกว่า 54%ก่อนหน้า ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลของนักลงทุนต่ออนาคตของ Intel ซึ่งคุณยิปบูเนี่ยเคยดำรงตำแหน่ง CEO ของ Cadence Design System บริษัทที่ออกแบบเทคโนโลยีมาเป็นเวลา 10 ปี โดยเขามีบทบาทสำคัญในการปรับโฉมบริษัทตามคำกล่าวของ Intel นอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Walden Catalyst Venture กองทุนที่ลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ คลาวด์และเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆ ซึ่งคุณยิปบูจะต้องทำหน้าที่อย่างหนักในการกอบกู้ Intel ซึ่งพลาดโอกาสสำคัญในยุคของคอมพิวเตอร์พกพา และปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทำให้เสียตำแหน่งผู้นำในตลาดให้กับคู่แข่งอย่าง Qualcomm และ Nvidia นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จะมีข่าวลือเกี่ยวกับการที่ Intel จะถูกซื้อกิจการ เนื่องจากอนาคตของ Intel นั้นยังไม่แน่นอน นอกจากนี้เขาต้องพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถบริหาร Intel ได้ดีกว่าเกลซิงเกอร์ที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้กลับมา ที่จะช่วยพลิกฟื้นบริษัทเมื่อเขารับตำแหน่งในปี 2021 แต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จ รวมถึงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา Intel ประกาศปลดพนักงาน 15%เพื่อลดต้นทุนให้ได้ 10,000 ล้านดอลลาร์ และในเดือนพฤศจิกายน บริษัทก็ต้องหลุดจากดัชนีหุ้น Dow Jones Industrial Average โดยเสียตำแหน่งให้กับ NVIDIA หลังจากที่เป็นสมาชิกของดัชนีนี้มานานถึง 25 ปี ซึ่งความพยายามพลิกฟื้น Intel เป็นเสาหลักของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอเมริกาที่เกิดขึ้นในยุคโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พยายามส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมผลิตชิปของอเมริกา เนื่องจากการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงถือเป็นเรื่องสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ เพราะชิปเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญของผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีมากมาย ตั้งแต่ iPhone และระบบ AI ไปจนถึงอาวุธและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทาง Intel เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าในด้านฝั่งชิป CPU เนี่ย AMD นี่กินขาดมานานแล้ว ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ CPU Intel จะกลับมากอบกู้สถานการณ์ได้หรือเปล่า ถ้ามีข่าวๆยังไง PotaePuF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมเด่นเกมดังที่ประกาศว่าจะอัปเดตเป็นเกมฟรีนะครับ กับ Rainbow Six Siege X ครับ อัปเดตใหญ่ยกเครื่องใหม่ เพิ่มโหมด 6v6 และปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นเกมเล่นฟรีครับ ตอนนี้ครับทาง Ubisoft ประกาศเปิดตัว Rainbow Six Siege X เป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่สุดของ Rainbow Six Siege เกม FPS เชิงกลยุทธ์แบบ 5v5 อย่างเป็นทางการ ซึ่งเกม Rainbow Six Siege X เนี่ยมาพร้อมโหมดใหม่อย่าง Dual Front หรือโหมด 6v6 แผนที่ใหม่ ยกระดับกราฟิก ระบบการทำลายสภาพแวดล้อมแบบใหม่ มีการโรยตัวสุดล้ำแอนิเมชันแบบใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญก็คือ Rainbow Six Siege X จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นเกม Free to Play ที่จะเริ่มต้นเล่นฟรีในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ โดยจะมีการเปิดทดสอบ Closed Beta ในวันที่ 13-19 มีนาคม ทั้งบน PC และคอนโซล ส่วนใครที่ชม live stream บน Twitch ก็จะได้สิทธิ์ในการร่วมทดสอบ beta ตัวนี้ฟรีด้วยเช่นกัน แต่ถึงจะบอกว่าเป็นเกมเล่นฟรี พวกโหมดต่างๆ ของแต่ง แล้วก็ตัวละครโอเปอเรเตอร์ก็ยังต้องใช้เงินจริงในการปลดล็อกนะครับ ซึ่งคนที่เคยซื้อตัวเกมไปก่อนหน้า จะได้รับรางวัลพิเศษ ที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลในอนาคตนะครับ ไม่รู้ว่าใครเล่น Rainbow Six Siege ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไงPotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับผมเซอร์ไพรส์มากสำหรับอัปเดตเกมเมืองห่าผีฉบับญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ครับทางโคนามิได้เปิดเผยวิดีโอตัวอย่างใหม่ของ Silent Hill F ที่เป็นภาคล่าสุดของเกมสยองขวัญเอาตัวรอดซีรีส์ Silent Hill อย่างเป็นทางการ พร้อมข้อมูลชุดแรกที่ทำให้เรารู้ว่าภาคนี้จะเจออะไรบ้าง และก็พลิกโฉมความเป็น Silent Hill ที่เคยมีมาทั้งหมดให้ภาคนี้ให้เป็นการเล่าเรื่องในธีมญี่ปุ่นล้วนๆเลย ซึ่ง Silent Hill F นะครับเป็นภาคแรกของซีรีส์ Silent Hill ที่มีฉากหลังเป็นประเทศญี่ปุ่น และเน้นความเป็นญี่ปุ่นอย่างชัดเจน แนวคิดของเกมก็คือการค้นพบความงามในความสยอง ในขณะที่ Silent Hill F เนี่ยจะคงเป็นเกมสยองขวัญเชิงจิตวิทยา ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของซีรีส์ แต่ทีมงานท้าทายตัวเองครับ โดยการทำให้ฉากหลังเป็นญี่ปุ่น และใช้ประโยชน์จากธีมเหล่านั้น ซึ่งก็คงเคยเห็นกันในหนังสยองขวัญของญี่ปุ่นที่โด่งดังในหลายเรื่องรวมถึงแนวคิดที่ว่าความหวาดกลัวสามารถพบได้ในความงาม ซึ่งมันกลายเป็นสิ่งที่มีความลึกลับทำให้เกิดความไม่สบายใจดังนั้นแล้วผู้เล่นจะได้ประสบการณ์ในโลกของเกม ผ่านมุมมองของเด็กสาวที่เผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สวยงาม แต่น่าสยดสยอง ซึ่งทีมงานอยากนำเสนอเรื่องนี้ให้คนเล่นได้รู้ว่าองค์ประกอบที่ขัดแย้งกันนี้มันอยู่รวมกันได้ยังไง Silent Hill F จะเป็นฉากหลังในญี่ปุ่นในยุค 1960 ที่เล่าเรื่องราวของฮินาโกะชิมิสึเด็กสาวมัธยมที่อาศัยอยู่ในเอบิสึเงากะเมืองเล็กๆ ที่อยู่ในหุบเขาห่างไกล ซึ่งเธอก็เหมือนเด็กสาววัยรุ่นทั่วไป ชีวิตไม่ได้มีอะไรพิเศษจนกระทั่งหมอกหนาทึบปกคลุมเอบิสึงาโอกะและทุกอย่างที่ฮินาโกะรู้จักพังทลายลงทันที เมื่อเธอพบว่าบ้านที่คุ้นเคย กลับกลายเป็นเมืองร้างไร้ผู้คนและผู้คนที่สูญหาย ซึ่งเธอต้องเผชิญกับสิ่งที่เหลือจากอดีต แก้ปริศนาที่ซับซ้อน การเลือกระหว่างความสวยงามและความบ้าคลั่ง การต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตสุดสยองขวัญที่แฝงตัวอยู่ในม่านหมอกเพื่อเอาตัวรอดรวมถึง Silent Hill F เขียนบทโดยคุณริวคิชิ07นะครับ ซึ่งเคยมีผลงานโด่งดังอย่างเรื่องแว่วเสียงเรไรนะครับ ซึ่งตอนที่teaser ออกเนี่ยหลายคนก็ถกเถียงกันเยอะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของเกมนี้ และด้วยความที่คนเขียนแว่วเสียงเรไรออกมาเขียนบทเนื้อเรื่องเกม ความน่ากลัวความสยองขวัญรับรองว่าจัดเต็มแน่ๆครับ ยิ่งเรื่องราวของเกมมีปริศนาเยอะขนาดนี้ด้วย รวมถึงในเกมภาคนี้ได้ทีมพัฒนา Third Party นะครับ ก็คือทาง Neobards Entertainment Studio พัฒนาจากทางไต้หวันที่มีประสบการณ์มากมายในวงการเกมกว่า 20 ปี และก็เคยมีส่วนร่วมในเกมดังๆ อย่าง Onimusha Resident Evil 2 และ 3 Remake Final Fantasy 7 Rebirth และอื่นๆ รวมถึง Silent Hill F ได้ใช้พลังจาก Unreal Engine ในการถ่ายทอดแนวทางใหม่ของเกมสยองขวัญ ที่จะให้ประสบการณ์การเล่นที่ก้าวข้ามขีดจำกัดมากกว่าเดิม ด้วยธีมที่กดดัน และทำให้รู้สึกทรมานทางจิตใจ และนี่จะเป็นเกมสยองขวัญที่มีความเข้มข้น และอารมณ์อันลึกซึ้งนะครับ และก็ Silent Hill F ยังไม่เผยวันวางขายนะครับ แต่จะลงให้กับ PS5 และก็ Xbox Series ครับ ส่วนทาง PC จะวางขายใน Steam และ Epic Games Store นะครับ เมืองห่าผีในญี่ปุ่น story น่าสนใจมากนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไงเพิ่มเติม เดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ